สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ทางช่อง YouTube giskamon ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ ไก่ตัวเมียนะครับ2ตัวที่เคยหลุดจองนะครับ คือผมจะมี choice ให้เลือก2 choice นะครับ คือ แม่โกซิมกับแม่เบิร์ดสอมีสุวรรณนะครับ ของเสี่ยเบิร์ดนะครับ นี่นะครับก็ให้เลือกเลยนะครับ คือมี2 choice แต่ให้เลือกตัวเดียวนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ ชุดนี้นะครับ2แม่นี้นะครับ ก็จะให้เลือก1ตัวนะครับ ใครชอบ เหลี่ยมเบอร์แข้งนะครับ แล้วก็ จุดใจนะครับ ก็2แม่นี้เลยนะครับ รับประกันนะครับว่า ออกจากผมไปได้ของแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีโมเมมาขายมั่วนะครับ มาแบ่งมั่วนะครับ คือเอามาแบ่งก็ต้อง เห็นชุด ที่แบ่งไปมีผลงานนะครับ ค่อยจะมาแบ่งนะครับ แล้วก็เอาไปลองใช้งานเองด้วยนะครับ ที่จะมาแบ่งเพื่อนๆนะครับ เนี่ยอย่างแม่นี้นะครับเจ็ดสวยมากเลยนะครับ แข้งขานะครับ แต่แม่สวยๆนะครับ ก็2แม่นี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ผมไม่ค่อยได้ลงแบ่งนะครับ พอดีผมจะเก็บไว้ทำสายก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแบ่งให้ FC นะครับ พอดีผมมาคิดวิเคราะห์ ผมคิดว่าถ้าเราให้แม่ไก่ FC ไปแบ่งไปพัฒนาร่วมกันนะครับ ถ้ามันเก่งขึ้นมามันก็ดีกับตัวทางเราด้วยนะครับ ก็เลย คิดใหม่นะครับ แบ่งดีกว่านะครับ ก็ จะไม่เก็บไว้เยอะเหมือนแต่เก่านะครับ ก็จะแบ่ง FC ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นโกซิมนะครับ ตัวนี้เป็นสอมีสุวรรณนะครับ บวกจักรินนะครับ คือ2ตัวนี้เป็นลูกจุกเทพหมดเลยนะครับ ตอนนี้จุกเทพ ขึ้นข้างหลังแล้วนะครับ แต่ผมเก็บไข่ ไปทำกับข้าวหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับไข่หมดแล้วนะครับ คือ ผมก็ปล่อยให้เขา อยู่กับพ่อเขานะครับ แต่ว่า ก็เขาผสมกันเองผมก็เลยปล่อยผสมเลยนะครับ แต่ผมก็เก็บไข่ทิ้งนะครับ ไม่ได้ให้ เขากกไข่นะครับ อย่างตัวนี้ครับ หลุดจองไป 3-4 เจ้านะครับ มันไม่น่าหลุดจองนะครับ เพราะว่ามันสวยมากเลยนะครับ ไก่นะครับ มันไม่ได้ใช่ไก่ชิริ้วชิหลีนะครับ ผมก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆชมให้มันชัดเจนนะครับ มันสวยจริงๆนะครับ ไก่นะครับ ตัวนี้ตัวนั้นก็สวยนะครับ แต่หัวจุกนะครับ น่าจะหัวจุกทั้ง2ตัวนะครับ ไก่นะครับ ถ้าหัวจุกนี่ลูกเจ้าจุกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปถามลูกไหนลูกตัวไหนนะครับ ใครชอบนะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ เข้าไปชมทางบ้านเคียวก่อนก็ได้นะครับ ว่าชอบไหมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยกล้าลงเท่าไหร่นะครับพอดี ผมโดน เตือนนะครับจากช่องนะครับผมก็เลยไม่กล้าไม่ค่อยลงเยอะนะครับเดี๋ยวลงเยอะเดี๋ยวโดนลบช่องไปเดี๋ยวก็ไม่ ได้ลงให้ FC ดูนะครับ มันสร้างใหม่ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับ บางท่านก็หาเจอบางท่านก็หาไม่เจอนะครับผมก็เลยไม่ค่อยลงคลิปบ่อยนะครับกลัวโดนลบนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สองแม่นี้นะครับที่จะ แบ่งนะครับก็ตามนั้นนะครับครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ